อุ้ย โอ้โห ดอร์ทมุนด์อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนครับ วันนี้เราเปิด Blaster ครับ เป็น Topps Chrome Blaster กล่องนี้ก็จะลุ้น การ์ด Exclusive หนึ่งใบนะครับ นี่ แล้วก็มันจะมี ซองพิเศษครับ เป็นเขาเรียกว่า Pink X-Fractor ครับ ก็คือจะเป็นใบสีชมพูครับ หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีหนึ่งซอง มาแล้วครับ จูดเบลลิงแฮมครับ
น้องจูของเรา
ใบ base นะครับ น้องจูด อันนี้เป็น
ของพี่ ปุ้ย
rookie card ของจูดนะครับ ดาวรุ่งจากดอร์ทมุนด์ครับ ตัวนี้
สวยงามครับ
สวยงาม อุ้ย โอ้โห
ฟิวเจอร์สตาร์
Future Star เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ มาแล้ว
มาจนได
โอ้โห
้
สุดยอดครับ เจนลุจิเวียรี่ครับ
เป็นตำนาน
ตำนานยูเวนตุส
ของ ยูเว่นะครับ
run ด้วยครับ ทับสองห้าศูนย์ครับโอ้โหสุดยอดพี่คทา
ใครเป็นแฟนรุ่นเก่าที่น่าจะชอบนะครับ
ดอร์ทมุนด์อุ้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
โกลาโซ
ฮาแลนด์โกลาโซครับอุ้ย ฮาแลนด์ครับ
หนักกว่าหนัก
เอาแล้ว เอาอีกแล้ว เป็น rookie card ครับ
เฮ้ย อุ้ย
โอ้บิลลี่กิลมัวครับ
บิลลี่กิว
โอ้โห
ดาวรุ่งเชลซีนะครับ
มาครับมา เดบาล่าครับ
โอ้โห
โอ้โห
กล่องนี้
โอ้โห
ก็
rookie card เชลซีครับ
อุ้ย
มา
ถ้าคุณรู้เป็นใครครับบูริสิตติโม
ติโมแวนเนอร์ครับ
แวนเนอร์
โอ้โห
เป็นโกลาโซ
โกลาโซครับ
ครับ สวยงามครับ
ใบนี้ก็สวยนะ ฟิลโฟเดนมาแล้ว โอ้โห ตัวนี้ก็ดาวรุ่งเหมือนกันนะครับ ยูโรก็ ฟอร์มดีเนาะ เป็นทีมชาติอังกฤษนะครับ
หัวทองนะครับ
ตอนนี้หัวทองไปแล้วครับ โอ้ เจ้าฟิลิกส์ครับ มาอีกแล้
Future Star
ว Future Star
มาติดกันเลยนะ
อืม
แอตแลติโก
สุดยอด ซาโบซาไลครับ โอ้โห
ฟอร์มดีครับตัวนี้
โอ้ทับร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
รันด้วย
ใช่ครับ จาก
เป็นใบที่
เอฟ ซี Salzburg นะครับ
ยี่สิบสองนะครับ โดมินิก ซาโบสไลนะครับ
ตัวนี้ฟอร์มยูโรก็ดีนะครับ เล่นดีมาก ฮาแลนด์มาแล้ว โอ้โห
เกิน ดูท่าทางฮาแลนด์จะชอบสองกล่องนี้ครับออก
<laughs> กล่องนี้ออกเหลืองเยอะมากครับ บาเยิร์นมิวนิกครับ
แซ
เซชกานาบี้อีกแล้ว
ชกานาบี้โอ้โห
โกลาโซครับ
มาสองใบเลยเนาะทั้งกดทั้ง insert
โอ้ run ด้วยครับ
เฮ้ย
ทับร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นใบอย่างนี้รันนะครับ
เห็นไหม โกลาโซ run ครับ
สวยครับเป็นเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยหรือเปล่าใบที่ได้
โอ้ใช่
<laughs> เลขสวยครับ
เห็นชัดไหม หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ใบ
ใบที่สองครับ
ที่สอง
Rookie Card โอ้พี่วาย
มาแล้
มาแล้ว
ว
คาโมเวนก้าพี่วายสุดยอด
ช็อตนี้ตื่นนะครับ คามาเวงก้า
ตื่นยังพี่วายอันนี้อันนี้ต้องตื่นแล้วนะครับ โอ้ยินดีนะครับพี่วายอันนี้เป็น rookie อีกหนึ่งใบนะครับ ที่ เล่นดีมากนะครับ เป็น กองกลางตัวรับเนาะของ
ฝรั่งเศส
แลนซ์นะครับ ใช่ ซึ่งมีข่าวกับแมนยูแบบข่าวหนามากเนาะว่า
โอ้ ข่าวเพียบเลยครับ
จะมาแทนพอป็อกบานะครับ สุดยอดสุดยอด
Rookie
โอ้ยเจมี่โดกูครับโอ้โห
ใบนี้เขาก็เก็บกันนะครับเจมี่โดกูครับ
ใช่ ดาวรุ่งยูโรเหมือนกันนะครับ ใบนี้
ฟอร์มสุดสุดโหดครับ
สุดยอดครับ ยินดีด้วยครับ
คุณณัฐพัฒน์
ทุกคน โอเค
อ่า ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับเบรกนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ